สบู่แปรงสีฟันยาสีฟันเอาไปยัง
เอาไปแล้ว ใครจะไปขี้ลืมเหมือนพี่อะ
เอาอย่างน้อยกูก็ไม่ลืมโทรมาเตือนนะเว้ย ทำดีขนาดเนี้ยต้องให้รางวัลแล้วปะ
แล้วอยากได้อะไรอะ
อย่างนอนกอดทั้งคืนอะไรเงี้ยได้ปะ
อย่างพี่เนี่ยนะแค่นอนกอดอะ
แค่กอดจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปค่ายกันแล้วไม่ได้กอดกันตั้งหลายวัน
ขอโทษ ก็บ้านพี่อยู่ไกลอ่ะมาถึงผมก็หลับไปแล้ว
แล้วถ้ากูวาร์ปไปหามึงตอนเนี้ย มึงจะให้กูกอดใช่ปะ
ก็ถ้าพี่มาใน3 2รับน้องวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ แล้ววันนี้มาทำไมอ่ะ
ก็วันนี้กูไม่ได้มารับน้อง กูมารับเมีย
เฮ้ย อุ้ย โอ้ยอ้าวพี่วีพรุ่งนี้ตื่นเช้าไม่ใช่เหรอ?